เอาธุรกิจของตัวเองเลยที่มาทำเต็มตัวแล้วไม่ใช่
ครับ
IG แล้วคืออะไร
เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้หญิงครับชื่อว่าอามาโด อามาโดแปลว่าสุดที่รักภาษาสเปน คือถ้าเกิดว่าทานก็จะกลายเป็นสุดที่รักของคนรักอะไรเงี้ย
ทานแล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับร่างกาย
คือจะช่วยในเรื่องของ การปรับฮอร์โมนผู้หญิงนะครับแต่ว่าเป็นสมุนไพร 100% อันนี้เป็นหัวใจหลัก
ทำไมเชนถึงให้ความสนใจ อาหารเสริมของผู้หญิง
ตัวนี้
ในตลาดมันเยอะ
ครับ
มันมีช่องว่างอะไรที่หนูเห็น
มันเป็นเพราะว่าเรื่องคนใกล้ตัวด้วยมั้ง
ยังไง
พี่สาวผมเป็นแอร์โฮสเตสแล้วก็เวลาแกปวดท้องประจำเดือนเนี่ยบางทีไข้ขึ้นต้องลาป่วยคือบินไม่ได้เงินก็หายรายได้ก็หายพอเราเอ้ยพี่สาวเราเป็นพอเราเริ่มดูเอ้าพนักงานที่ไอซ์ก็เป็นคือมันเกิดจากประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองร้อนพอเราทานพวกน้ำเย็นกาแฟของหมักของดองเวลาประจำเดือนมาเนี่ยจะชอบทานส้มตำทานอะไรที่มันทำให้
ก็มันอยากกินอะเผ็ดๆช่วงนั้นน่ะ
อาเดียเห็นไหมใช่พอทานพวกนี้เนี่ยมันทำให้ประจำเดือนเนี่ยมันข้นพอมันข้นเสร็จแล้วมันขับออกมาไม่ได้มดลูกก็พยายามบีบตัวบีบให้ออกมาให้ได้บีบไม่ออกก็เลยปวด
แล้ว เฮ้ย ทำไมเขารู้เยอะเงี้ย
ผมศึกษามาก่อน
จะเข้าไปนั่งในมดลูกเลยเนี่ย
ศึกษาด้วย
อันนี้ไม่ผมศึกษามา
แล้วไปได้สูตรยามาไงอะสูตรยาล่ะ
ครับ สูตรยาเนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปผมครั้งแรกที่ผมขึ้นบริหารที่วุฒิศักดิ์เนี่ยผมดูในเรื่องของอาหารเสริมคือ
แสดงว่าเชนต้องไปเรียนเรื่องสมุนไพรด้วยไหมคะ
ก็ไปดูครับไปมีการวิจัยว่าตัวนี้มันช่วยยังไงแล้วก็ผมพยายามรักษาสถิติว่าถ้า100คนกินเนี่ย90คนขึ้นไปต้องเห็นผล
เทสแล้ว
การเห็นผล
ใช่
เห็นบอกว่าเชนเองนี่ก็ดูแลการผลิตทุกขั้นตอนเอง
ครับ ใช่แล้วก็อย่างที่บอกไปพอมีประสบการณ์เนี่ยเราบริหารมาเราก็จะรู้ว่าบางทีพอทำไปเยอะๆคนสั่งเยอะๆเนี่ยมีการเจือจางวัตถุดิบมีการอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคุมเองคุมถึงขั้นความชื้นของเม็ดยา คุมแล้วก็คุมน้ำหนักส่วนประกอบทุกอย่างเพราะว่าทุกกล่องที่ผมส่งออกไปเนี่ยชื่อเสียง8ปีผมอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นผมต้องจริงจังตรงนี้แน่นอน
อยากเห็นไหมคะว่า โรงงานเป็นยังไงเขาดูแลใกล้ชิดขนาดไหนไปดูกัน
ไปดู
เอาละครับตอนนี้ผมก็พาบุกมาถึงโรงงานนะครับอาหารเสริมของผมนั่นเองซึ่งที่นี่เนี่ยผมจะดูแลขั้นตอนการผลิตตั้งแต่ขั้นตอนแรกยันขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นยังไงตามผมมาเลยครับ เอามาเลยครับในส่วนนี้ก็จะเตรียมเข้าโรงงานนะครับแต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปในตัวโรงงานเนี่ยก็จะต้องพูดถึงเรื่องของความสะอาดแล้วก็มาตรฐานโรงงานก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนชุดแล้วก็มีเรื่องของอนามัยนะครับตามมาเลย อ่ะนี่ <laughs> สวัสดีจ้า น้องเจลนะครับเอ้ยก็จะมาต้อนรับเราเลยเปลี่ยนชุดใช่ไหมเอาใส่ให้เลยอ่ะ หมวกก่อน อันนี้ต้องปิดหมดนะครับเพราะข้างในค่อนข้าง
ใช่มีเสื้อ
เป็น เขาเรียกนะเป็นระบบปิดหมดเลย ตัดมา
<laughs> เอ๊ะ
เอาให้ถูกด้านนะอายเขานะ
ถูกสิ พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเชิญเลยครับเข้ามาที่โรงงานของเราเลย เจอแล้วดู ส่วนแรกก็จะเป็นห้องที่บรรจุยาเข้าไปแต่ก็จะมีห้องเก็บอันนี้ก็จะเป็นพวกวัตถุดิบพวกสารสกัดต่างๆจริงๆแล้วจะมาจากห้องแลบอีกที่หนึ่งเพราะว่าที่นู่นเนี่ยจะเป็นระบบปิดมากกว่านี้นะครับแล้วก็ปลอดเชื้อแบบสุดๆไปเลยแต่อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการผลิตซึ่ง สารสกัดเนี่ยก็จะอยู่ในถังแบบนี้แล้วนะครับ
จะอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสม
แล้วก็เราก็จะเอามาบรรจุใส่เม็ดกันที่ตรงนี้มี2ส่วนก็คือส่วนแรกจะเป็นใส่ด้วยมือ
ค่ะ
อีกส่วนเนี่ยใส่ด้วยเครื่องเพราะว่าบางทีการผลิตเนี่ยไม่ทันเพราะฉะนั้นจะต้องมี2ตัวนี้ช่วยกันเดี๋ยวมาดูห้องนี้ครับหลังจากที่ได้ วัตถุดิบเป็นผงมาแล้วก็มาใส่กันตรงนี้เลยก็จะบรรจุอย่างนี้แล้วก็อัดให้แน่นเข้าไป โอเคอันนี้ก็เป็นช่วงบรรจุเข้าไปนะครับ คือข้างล่างก็จะมีแคปซูลอยู่ฝั่งหนึ่งนี่ก็มีอีกฝั่ง แล้วใส่เข้าไปปุ๊บไป กดนี่เลย ครับอันนี้เป็นส่วนบรรจุด้วยมือนะครับอันนี้จะเป็น automatic นะมาดูกันเลยเป็นเครื่องมืออันนี้เป็นตัวเขาเรียกนะผสมก็คือจะทำให้ตัวผงเนี่ยมันเข้ากันแล้วเดี๋ยวพอมันเข้ากันแล้วเนี่ย ก็จะมาในส่วนวันนี้เราไม่ได้ run ในตัวนี้นะ วันนี้ตัว automatic ไม่ได้ run นะครับใช้มืออย่างเดียว
อ๋อหลังจากที่ตรงนู้นก็มาทำความสะอาด
ใช่เราจะเอามาทำความสะอาดด้วยเครื่องนี้อันนี้ก็คือจะเป็นตัวที่ทำให้ผงที่มันอยู่
นอกแคปซูล
รอบๆตัวแคปซูลเนี่ยหมดไปก็คือเหมือนเม็ดมันจะสะอาดเนาะอันนี้นะครับก็จะใส่ให้มันเข้าไปในตัวแบบเนี่ย <laughs> นี่ ออกมาแบบนี้เลย แล้วจริงๆแล้วก่อนที่จะไปบรรจุใส่กล่องนะครับหรือแม้กระทั่งใส่ฟอยล์เนี่ยเราจะมีการสุ่มตรวจ10 เม็ดทุก1ชั่วโมงเพื่อดูเรื่องของความชื้นแล้วก็น้ำหนักนะครับ อันนี้คือตัวกล่องเนี่ยจะต้องมีมาตรฐานในเรื่องของวันที่ผลิตวันหมดอายุก็จะมาปริ้นที่ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือโรงงานผลิตอาหารเสริมของเรานั่นเองนะครับที่ผมเนี่ยเน้นย้ำเลยไม่ว่าจะเป็นคุณภาพมาตรฐานความสะอาดนะครับเพื่อให้เอาไปถึงมือผู้หญิงทุกคนอย่างปลอดภัยครับ
ค่ะก็ขอให้ผู้หญิงทุกคนนะคะดีจากสุขภาพที่ดีจากภายในและสู่ภายนอกนะคะ
มีความสุขมากๆนะนี่แหละเต็มที่จริงจังโอเคครับ
โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราว
ครับ
ไว้ใจถ้างั้นก็ไว้ใจกันเลยเพราะว่าที่บ้านคุณแม่พี่สาว
ลองหมดเลย
คนรอบข้างแฟนเฟิร์นเขาผ่านมาหมดแล้วก็มาถึงเราได้
ทำคนเดียวเหรอธุรกิจ
ตัวนี้จริงๆคิดคนเดียวเลยครับคิดคนเดียวทำคนเดียวแต่ตอนหลังก็คือ มีลูกทีมมีพนักงานมาช่วย
แต่ทีมก็ไม่ใช่ธรรมดานะถ้าเขารวยทีมก็รวยด้วยเห็นมีแจกทงแจกทอง
อืม
ครับคือจริงๆแล้วผมถือว่าเป็นเคล็ดมากกว่าคือการที่เราจะทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเหมือนจะต้องมีเงินก้นถุงเอาไว้เพื่อความสบายใจมันต้องมานั่งเครียดว่าแบบโอ๊ยหมดแน่เลยรอบนี้ก็เลยตัดสินใจว่าเราให้ทองตัวแทนทุกคนที่มาช่วยขาย
ทำไมถึงแจก
เป็นเงินขวัญถุง
ใช่คือปัญหาเนี่ยผมอยากให้ตัวอาหารเสริมของเราเนี่ยกระจายไปได้ทั่วไทยให้เร็วที่สุดเพราะว่าคนจะได้หายปวดท้องกันสักทีก็เลยเอาตัวนี้เป็นตัวช่วย
อ่ะ ถ้าพี่อยากกินแล้วก็อยากขาย
ก็เข้าไปดูรายละเอียดที่ facebook.com/chaintana แล้วกัน
อืม
chaintana นะครับก็จะมีรายละเอียดอยู่แล้วก็รวมถึงชีวิตนักร้องผมใน
อืม
ช่วงปลายปีนี้ด้วยนะครับ
ไอจีคุณอะไรนะ
อ๋อ
IG ก็เชนธนาเหมือนกัน
เออ
@เชนธนานะครับเข้าไปดูได้เลยมีรายละเอียดอยู่ครับ
บอกว่าทำเนี่ยทำคนเดียวจริงๆแล้วชวนแฟนมาทำด้วยแล้วทำคนเดียวได้ยังไง
ครับ
ช่วยไหม
ก็ช่วยได้เยอะเลยครับแล้วประจวบเหมาะกับน้องเขาเรียนจบพอดีก็เลยดึงแฟนสาวเนี่ยมาช่วย <laughs> ครับ
ถือว่าเป็นหุ้นส่วนในการทำงานร่วมกัน
เป็นหุ้นส่วน ใช่ก็คือเหมือนฝึกเขาด้วยแหละเพราะว่าคือเหมือนไม่อยากให้เขาไปล้มลุกคลุกคลานข้างนอกเพราะว่าบางทีอาจจะไปเจออะไรไม่ดีไม่ร้ายเนาะ
น้ำตาจะไหล อยากได้อย่างนี้บ้างอะดิฉันอยู่ล้มลุกคลุกคลานจะดมยาที่หนาดนี้ ไม่มีใครมาพูดเลย
มันเป็นคนละสไตล์อันนี้เขาดูแลกันแต่เราต้องดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ในที่ที่มันอันตรายตลอดเวลา มันจะได้กระตุ้นเข้าใจป่ะเมื่อไหร่แต่งงาน
โอ้แต่งงานเลยเหรอครับคือจริงๆแล้ว อีกสักพักละกันคือครับ
วางแผนอนาคตไว้ยังไงบ้าง
วางแผนอนาคตไว้ยังไงคือจริงๆแล้วที่เห็นผมทำงานหนักแบบนี้นะครับแล้วก็ทุ่มเทอย่างนี้เนี่ยจริงๆผมมีเป้าหมายชีวิตอีกอย่างหนึ่ง
คือ
คือพักทุกอย่างแล้วก็ ไปเป็นคุณครู อันนี้เป็นความฝันอันสูงสุดเลย
คุณจะไปทำทำไมของ
มันไม่ได้มีอะไรที่หนูเล่ามาเลยเมื่อกี้หนูล้มลุกคลุกคลานธุรกิจช่วยเหลือโอ้โหผ่านร้อนผ่านหนาวมาไอ้ครูมาจากไหน
ครับ ครับ จริงๆแล้ว ก็เป็นเพราะว่ามีเป้าหมายนี้แหละเราเลย active ตัวเองเต็มที่คือผมอยากให้ชีวิตเข้าที่แล้วก็สามารถดูแลคุณพ่อคุณแม่ได้รวมถึงตัวเราแล้วก็
อืม
แฟนแล้วก็รวมถึงครอบครัวในอนาคต
อืม
เขาต้องการให้ทุกอย่างมันมั่นคง
ใช่
แล้วเขาค่อยกลับไปเป็นครูบ้านนอก
ใช่ไปเป็นครูที่บ้านเกิดฮะจังหวัด
จะสอนอะไรคะ
สอนคณิตศาสตร์
จริงเหรอ
คือผมเนี่ยเป็นเด็กที่เรียนเลขเก่งมากคืออย่างทุกวันนี้ตรรกศาสตร์อ่ะผมยังบอกได้อยู่เลย true และ false ได้ false true หรือ false ได้ true อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือมันเป็นความเข้าใจผมไม่ได้ท่องจำ
โอเค A บวก B ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับอะไร
A บวก B ยกทั้งหมดกันเริ่มมาสอง
ทั้งหมดยกกำลังสอง
มันจะเป็น a กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสอง
ไอ้
จำได้ดิฉันก็เด็กวิทย์ยังจะได้เก่งมาก
เออ เออ ใช่
เก่งมาก
คือ มันมีที่มาเอาอย่างนี้คือมีช่วงหนึ่งเนี่ย ผมไปทัวร์เป็นวิทยากรให้น้องๆทั่วประเทศ
ค่ะ
เพื่อเป็นแนวคิดในการสอบเข้ามหาลัยผมถามว่า ในเนี้ยมีใครไม่เก่งเลขบ้าง เกินครึ่งหอประชุมยกมือ
ยกมือ
ไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของเด็กไทย
อืม
พอเด็กไทยคิดว่าเราไม่เก่งเลขเราไม่กล้าเรียนหมอเราไม่กล้าไป ทำบัญชีเราไม่กล้าไปเป็นวิศวกรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมคิดว่า
อืม
ถ้าเราช่วยเด็กกลุ่มหนึ่งได้ปีละ300คนเนี่ยระดับชั้นหนึ่งเนี่ย พัฒนาไปเรื่อยๆ10 ปี20 ปีก็เป็นพันขึ้นมา
อืม
ซึ่งเขาก็คงจะไปกระจายแล้วก็สามารถมีช่องทางในการเลือกชีวิตได้มากขึ้น
จะไปสอนที่ไหน
ก็คงเลือกโรงเรียนในนครปฐมนะครับ
ก็คือบ้านเรานั่นแหละ
ใช่แล้วเป็นบ้านเราคือเราเนี่ยเป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งอ่ะผมก็เคยแก้ผ้าโดดน้ำแม่น้ำท่าจีนเหมือนกัน
อืม
ชีวิตเราเริ่มต้นมาจาก
จะแก้อีกไหม
วันไหนจะไปดู
ก็เลยคิดว่าเราอยากใช้ชีวิตสงบสงบอ่ะแล้วก็ช่วยน้องๆมากกว่าอย่างที่บอกไปว่าผมก็เลยมาเต็มที่กับตรงนี้เพื่อดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้ได้แล้วก็
เมื่อไปถึงจุดที่เรา
ทำให้ พอแล้วโอเคปุ๊บเราก็จะไป
วางแผนไว้ไหมว่าอายุประมาณไหนเดี๋ยวฉันจะพอละ
ที่เห็นผม speed ขนาดนี้นะครับเพราะว่าผมต้องการ30ปุ๊บผมไปเลยเพราะว่าถ้ายิ่งเราเริ่มต้นเร็วเราก็ช่วยเด็กได้เยอะ ครับ
มีจุดมุ่งหมายของตัว
ครับ
ความคิดดีไม่คิดเลยว่าคุณจะมีความคิดดีขนาดนี้จากเด็ก
เอง เออ
เออ
ผู้ชายแบบมีสาวๆมากรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอ่ะ
อืม
เขาอยากเป็นครูเขาอยากจะนำความเจริญกลับไปสู่
ครับ
อืม
บ้านเกิดของเขาซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่คนไทยควรจะมีนะ
อืม
ครับ
แบบนี้สร้างต่อๆกันไป
ถ้างั้นทั้งหมดในชีวิตที่ผ่านมาถ้าทางรายการเราจะแบบกาดอกจันไว้
ครับ
สักหนึ่งข้อความหนึ่งความรู้สึกที่อยากจะบอกคุณผู้ชมเชนอยากจะบอกอะไร
ครับ ก็พูดในแง่ของธุรกิจแล้วกันนะคือจริงๆแล้วตอนนี้วัยรุ่นชอบทำธุรกิจกันเยอะแต่หลายคนเนี่ยชอบมองไปถึงหลักล้านหลัก10
อืม
ล้าน
อืม
กว่าผมจะมาถึงหลัก10 ล้านได้เนี่ยผมก็เริ่มจากกำไร50 บาท100 บาทเหมือนกัน
อืม
มันต้องมีเงินหลักพันก่อนหลักหมื่นก่อนมันอาจจะต้องใช้เวลานะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะครับแล้วพอถึงเวลาที่เราค่อยๆโตขึ้นแล้วชีวิตจะมั่นคงเองครับ
อืม ขอให้ธุรกิจของน้องเชนเจริญเติบโต
ครับ
โตวันโตคืนขอให้ความฝันที่อยากจะเป็นครูอยากจะพัฒนาเด็กๆประสบความสำเร็จในวันหนึ่งแล้วก็พัฒนาเด็กๆได้มากเท่าที่ตัวเองต้องการ
ครับ อืม
นะคะวันนี้ขอบคุณน้องเชนธนาค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่แหม่มขอบคุณครับพี่จิม
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเสื้อผ้าจากอัญชวิกาสำหรับหนุ่มแม่ขอบคุณเครื่องประดับร้านจีค่ะ
เจอกับพวกเราได้ใหม่ในคืนวันจันทร์หน้ากับรายการ Very
Very VIP.
VIP สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้